ตัวย่อยเนี่ยจะคนอยากได้
อ้าว
ตัวน้ำบ่อยากได้ ตัวน้ำบ่
ตัวงามตัวงามเลือกเบิ่ง เลือกจะดีเด้ออย่าเห็นของเอื้อยเพิ่นตกเด้อ
ตัวนี้มันบ่มี
นี่เด้ตัวงาม
ใช้บ่ ที่ได้
อันนี้ผู้ยังสิเอ่ย
ผู้เจ๊คือกัน
อันนั้นมัดเท่าไหร่ตัวนี้
30
แต่ใบมันคือบ่คือกันเนาะเสียบเปียก
มันเป็นใบอ่อนเด้
จักเราให้เอาแบบใด เอาแบบนี้เลยเนาะ
แม่
โอเค
ตัวนี้มันตุ้ย
เออมันตุ้ยก็เอาให้เพิ่นเอาให้เอื้อยเพิ่น
มันตุ้ยยาย
เอาอีกเอาอีกอันนึง
จะเลยไปกันนึงคือวันจะ
สีเสียดมัดเท่าไหร่เนาะ
สีเสียดมา15
เอามัดหนึง ก็บ่เอาเดี๋ยวนะเก็บ ตัวได้แดงเนี่ย ตัวได้แดง
ในมือจะนะ
เอาบ่เคยชื่อ ป้าบัดนี้พ่อลูก
มีลา รักไม่แม่
เดี๋ยว หักบ่แม่หักไม่แม่
รักไม่แม่ตัวไหนมันนี่
โน้ย
บ่ นี่ตัวสีแดง
ตัวสีแดงบ่ตัวสีแดง
คือว่า เอาแต่สี
อ่ะแม่เงินทอน
ขอบใจ
ไปใช้บัดนี้
จะที่เรื่องเอียงวะ
เอาบายยังพริกเสียบตานะ ไปเมื่อบัดนี้ น่ะรถไผรถพ่อเจ้าบ่ เอ้าแม่นอันนี้สีแดงคือกันเรามาตลาดมา
แม่
ตัวเฮานะ
แม่
เออ
ก็
กระปูตัวคอยาย
บอก คอยายบอก
เราไปซื้อยาอยู่ว่ะ
บอก
มันกินขนาดนี้
มันพิษยิ่งกินดิ
เออพิษก็ไม่บอกไอ้พังไง
เออ
แล้วว่าลูกก็เบิ่ง
เออ
บ่แต่เขาเบิ่ง
เออ
เขาโตกินบ่เขาล้ำเขาทำความเขา กินอยากเสีย อยากก็กินแล้วก็ แงงแข็งเนี่ย
อืม
จับแล้วนะกู กินอีกว่าตัวกินอีกโยกอ่ะ อ่ะว่าไง
ไอโฟนไปเลย น้อยปลดออกไม่เกือบนะ ห่อนกับปลดออกเลย
กินบ่เขาล้ำมันก็กินมันก็กิน มันก็เจ็บอ่ะมันก็พิษกับกระเพาะเนาะ
เป็นกระเพาะยังกินดิ
อืม
เบิ่งลูกคู่ยังกวบนี่
ไม่กินนะคะ
มันแก่ให้แม่นะ
ปลา
แก่เอา
หอยก็กินนะเพิ่นน่ะ
ฮะ
บอกคนเนาะคนเฒ่าอะบอกก็เล่าตัวเองไม่ได้เขาคือกันบอก
ตัดภาพมาบัดนี้มาฮอดเฮือนยายปะลุงเอ้ย หลังจากไปงาน วันคริสต์มาสตีหนึ่ง
ยังกิน
ไป แล้วก็ต่อมาพี่ซื้อของฝากมาให้ยาย
อยากตัวเองนะ
เพิ่นอยากได้ บ่ได้ซื้อหยังหลายดอก ตีหนึ่งเลือกเองเลย ผู้ สิเสียเอาไปให้เราไปละทันมานะ มาฮอดว่าบ่สบายแล้วไปซื้อยากินเลย คือว่าเพิ่นว่าเนี่ยได้ผู้มีผู้เขี้ยวว่าสิบ่
ไม่พูดไปขอพูดไม่ได้เลย
ไปขอผู้เขาเห็นปะ มาพี่ลูก
มาเกี่ยว
เดี๋ยวไอ้พรมาไอ้พรไปนำยายอยู่ เดี๋ยวจะถามแล้วว่ามีอ่ะ เห็นมันแขนซันตาคัดนะ ซันตาคลอสนะ กับติ๊กยังเห็นอะเบิ่งด้วย
เด็กออกยังอยู่บุกเบิกนะ
ได้ออกยังยาวะ
มีเงินซื้อ บอกไหมฮะ
เลขยัง จักบ่ เลขยังบอกลูก
บอกว่าเลย
สบายดีเด้อสวัสดีเด้อไปลุงเด้อเมื่อยแล้วบ่ มาแต่งานเลี้ยงอันชั้นตะคะ ซิงเกอร์เบลวันคริสต์มาสกะ ยายว่าอยากได้ผู้ก็เลยแวะเข้าไปซื้อผู้มาให้เพิ่น ทีหนึ่งจนเป็นลม <laughs> เป็นลมเรียบร้อย
ไม่เขาตื่นนะ
บอกงานได้ไหม
ตื่นไปหาแม่นะจ๊ะ
ฮะ แล้วไปแต่เฮิงบอก
ไปก็มีแล้วอยากมา
นี่ละมาแล้วฮะ ไอ้มึงเปะมึงเปะมาเลยหายเราเด้อเรามานี่เด้อ เรากินบ่คลำเด้อ หายเราเนาะ เราได้ไม่เท่ามาเนี่ย ไปเอาใบผู้ให้เราไป อันได้เจ้าชื่อมาน่ะ เอาไว้ <laughs> บอกเรามา มันขี่ทุยๆนะ ผูกไอ้พร้อมไปแล้ว
มันคือตัวอะไรเนี่ย
เบิ่งดิมันใหญ่ครับ ลายเสือไปจ้ะ แม่นบ่ มีลูกมันไปจักถามยายอยู่ มีลูกไปจัก
หนึ่งก็
ลูกมันได้นะลูกมาอยู่เลย ไม่ได้ไปหน้าจังวันนี้ดิ
การไป การไม่ถอยมา
พ่อแม่เพิ่นได้
มาจำสักในดี
เออ
ถอยมาค่ะ
ปลูกหมูแตงบ่ อยู่นานน่ะ ปลูกหมกมูหมกแตงบ่ยังไปเผานั่น
เอ้าเห็นไหมค่ะเข่า มาแล้ว
มาหน่อยบ่
มาหน่อยสองตัว
ขอมยาไป
มาคือเท่าเนาะ
มาขี้เท่าว่างามบ่งามว่ะ
งามน่ะ คือเท่างามน่ะตรงนี้ก็ตุกขู่มาสองตัว มาหัวเช้าก็อยากยังเอา
บ่
มาแกงไร มาหัวเช้าฉันได้ทุกเสื้อ
เบิ่งนู่นคุมี ถือเอาไปหายแล้วไป
ไป
หายแล้วแล้วจึงเมื่อเด้อ
จะเล่นคือจะได้
สวยมากแล้วผัดเดะเนาะเมื่อเช้านี้ผัดลมหนาวเนาะ มาหอดผัดเดะ เนี่ยมาละค้างเนาะเราเป็นอะไรนะมาทำเนาะลูก
ผ่อนวนหน้าตาว่าอยู่ที่ไข่กิ้งนาวอยู่ อยากมากิน
ยังมาเช้าอยู่บ่เป็นไข่กะ
สบายดี สบายดี
ฮะอันนี้ไม่เอาไปหาเราไป
จะมาใช่ลูกหลานนะ
เราอยากได้อะเนี่ยฝากแล้วไป
จะมาใช่นะ
มาแต่งานโรงเรียนแล้วก็มานี่เลยโรงเรียนเป็นจัดงาน
มันเกิด
วันคริสต์มาส
เป็นยังไง
แล้วก็มาพี่เลย กลัวอีกได้ผู้ไปขอผู้อ่ะ
ไปขอพูดไม่คือใคร
ได้ละโบ
ไม่มีผู้เกี่ยวอยากเกี่ยวได้ป่ะ ดิ
น่ะ ชื่อมาให้ยันจะบ่เคยชื่อให้เบิ่งเสียงให้ยายมา เอาให้เราไปเอาให้เรา
ก็ให้ยังได้หำนะบ่
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวแม่พาเมื่อนี่
หำกินบ่เข่าลูกอ่ะ
กินแล้วจ้ะ
กินเข่าแล้วลูก ไปเขากินหมากนั่นกินหมากกระเป๋อ
เบิ่ง
แก้เสือไม่บ่
กินชมหมากกระเป๋อกินกระเป๋ออ่ะกระเป๋อกินบ่ฮะ
ฮะ เอามาได้ใช้
เอาเลยเดี๋ยว
มาหาเราไปใหม่แล้วนี่
เอาลูกอ่ะ
ของขวัญเราได้นี่ของขวัญวันคริสต์มาสยายได้นี่ ของมักเพิ่น
ขอบใจหลายเด้อร่ำรวยอยู่ดีแม่
จักสิเป็นอะไรแล้วผู้กะถามเขาว่าผู้เซ่วะก็เลยบอกกล้าซื้อหลายยันว่ามันกัดปากกัดหยังนะ
โอ้
เอาบ่เคยชื่อว่ามันมีช่องแบบเด้
มัก
มันมีน้ำบอกแล้ว
ปูเซ่
มันมีแบบใบน้อยดึงน้อยดึงเรืองก็มี
นั่นแล้วอันนั้นปูเซ่นะ
ใบน้อยดึงเรืองนะ
ปูเซ่นะ
บอก
เอาใบเขียวใหญ่นะมันโมเมนต์
มา
มันเป็นปู
คือเขียว
นี่มันมีอยู่ใบเขียวนี่ เขียวมันเขาชับกันได้ก่อนเนาะ
โบมันอีกแบบตัวนึงนะ
กำเรืองท้องขัดเขียว
มันเป็นเรืองเลยกับใบน้อยเขาเลยบ่เอา
ยังคัก
บ่
อันนี้
ใบน้อยได้ค่ะมาขาย
จัง
เออ
ใบใหญ่เนี่ยทอด
ไม่
ห
หมากคำป้อมกินมึงดู
กินดู
กัดมึงดู
หวานจ้อยจ้อยมา
หวาน
เอาเลย
กัดมึงดู
กินยาคนไม่ได้ กินไก่ขี้
ยาช่างคือหลายแท้
จักยาบ้าเนาะให้มันแล้วไข่มันมา เจ้าจะกินบ่ยาที่ไข่มันขวดมัน หวานแล้ว กินเบิ้ง
ไม่ใช่
หวานจะจ้อย
ยายว่าหวาน
หวาน
เลยแล้วสิกินยานี่เด้อ
หวานไหน เอาไหมแม่จะกิน
ยาพาราบ่
จักยาอย่างไรจัก กินเบิ้ง
กินเทจังมิดจ้ะ บ่ได้ไปกวดศาลาบ่
บ่
บ่ มันเป็นแนวได้อาการ
มันนักหัวนักประตู
บ่ มาเทศใดก็มีแต่เนี้ยเป็นแท้เนาะ บ่มีว่าเศร้าแล้วจ้ะ
เอาน้องดินน้ำไหมลูกเออน้องไปดินน้ำเนี่ย
น่ะไอพรในเพื่อนมัน15 จักแดงบ่แดงเนาะ
แดงอยู่เด็ก ยายตื่นขาแบบเศร้าเด้
กิ้วตะกี้ว่าสิเอาอันยังสีเมือกบ่
แดงเมือกเนาะ
ยันว่าบ่ได้เขียว
แต่สูงเมือกนะเมือกกับเที่ยวบ่ติด
ฮะ
แต่ว่ากับมีสูงเมือกกับบ่แซ่บ
บ่
เจ้าซ้ายขวาหาอย่างกับบ่มียาเคี่ยวกับบ่มี
บ่ได้เอาซะยาเอายันว่ามีอยู่
มัน
คือว่าขาดแต่ผู้กับที่เสีย เนาะ
รู้ยังบ่
บ่ได้ชื่อจ้ะ
ไปดินน้องไปลูกไปไปดินน้องไปเลย
เดี๋ยวดอก
ไปดินด้วยไปลูกไปน่ะเอื้อนไปเลย
บ่ไปก็บ่ไป บ่ไปก็
กินบ่ข้าวนะครับ
กินได้บ่ข้าว
กินหมูแต่เช้า
กินเด้อค่ะอาซีนหมูไม่ใช่
ซื้อเป็นชุด
หวานตลาดนั่น
เฮ็ดยังได้อะ เป็นยัง ให้ประตูน้ำ
บอกได้ไหม
ไปใช้
พ่อเจ้าไปใช้
พ่อไปใช้ที่พ่อเจ้า
ประตู
ไปใช้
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 ไปเวียกเสีย
ไปที่
มันแบบลิ้นไปพรไอ้พ่อลิ้นใกล้ๆน่ะไปเบิ่งลูกกับมือแล้วน่ะไป มาดินดิอะบ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปดิน
ไอ้มาเราเอิ้น
นี่น่ะกินได้แม่ครบเนี่ยนะเขากินน่ะแค่จับบดซ้ำอ่ะ กินแต่น้อย
ไปกินน้ำขาวแล้วก็ว่าพิษอีกนะ
บ่พิษแล้วสุก
เอ้ยโหพิษเลย เนาะ
มันอยากนอนมันอยากปวดกระดูกเดี่ยวนะ
ต้องกิน
อยากนอนก็นอนบ่ได้เห็นเวียกไปสั่ง เนี่ยอาจีกัน
ตรงกระโตรุดอยู่
ผัดผักบ่ได้เห็นเวียกอย่างอีกนอนก็นอนเลยตุ่มผ้าอยู่แหละ
กระป๋อง
ไม่ได้ไปฮอดยาใช่ นะ
ไปฮอดพรบอกแม่น้องบุญมากับมาครับมา ว่าอยากกินยานี่แหละ
มันเป็นอะไรสั่งไปซื้อยากิน
มันเจ็บหัว เจ็บหัวนักกระตูเนี่ยเรากินนี่ทั้งหมด
ว่ายาดีไข่มันจะถือกันมั้ยจ๊ะ
แหละ เป็นยาดีอย่างเนี้ยกินบึ้ง มันเขาเอาของไข่นี่นะ จะบอกจะ
มาไล่นะ
มาไล่วะ ครับ
โอ้ยตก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 เมย์พาตก
อ่ะน้องผลิตน้ำลูกหล่ะ
เดี๋ยวเราไล่หยอกกันนะ
ไปไหมครับ เรื่อยไปลูกไป
บ่ไปก็บ่ไป2 โมงอะค่ะโรงเรียนน่ะอาจจะไปโรงเรียนเลย2 โมงก็ได้หรอวะโรงเรียนไพ่น่ะ
ไป
ไปนี่แม่ไอพร
ไปนุ่งกระโปรง
2 โมงเลยว่ะ
ไปวะ
ไอพรมันจะไปเรียนได้2 โมงเนี่ยแล้ว
ตัวไม่ลงตอนแรกที่หำติ
บ่สาเพิ่นเฮ็ด วันคริสต์มาสแล้วเพิ่นก็ พักเลย
นุ่งกระโปรง อย่างดี
เนี่ยโอ้ไม่ถึงถือหัวแล้วเลยค่ะ <laughs> แล้วสิไปเรียนเลยค่ะ ไปว่าไปเบิ่งโรงเรียนไอพรบ่ มีของเล่นคือโรงเรียนเจ้าบ่ บ่มีซ้ำบ่
มีแต่เขาดินดินทราย
มีแต่ดินดินทรายยายปะ บ่มีอัน บ่มาหมุนเลย
ดินทราย
โรงเรียนเนี่ย เนี่ยเราใส่กระโปรงเราใส่ชุดนักเรียน
หนาวคืนนี้คือหนาว
โอ้หนาวเย็นซ้ำเช้านี่ก็เห็นบ่
ตัวกูไข่บ่พอ
โอ้ยาแล้วเราเว้าบ่ม่วน เราเว้ากูเพิ่นว่า
ไปว่า
เน่
ยายแก้ว
เห็นเด็กน้อยเว้ากันได้
อีหวานกับอีพร
เออ ตกอะตกอะ ขึ้นมาไหม
พรขึ้นมาลูกหล่ะ ตกเตียงลงมา ขึ้นมาเทิงเหนือ
ตกคอหักได้ลูกเอ้ย
มาเทิงเหนือ
คอหักเรียบร้อยเด้
โอ้ย
มันย้อยเป็นไข้เป็นหนาว อันนี้เรา
โทรมาคืนนี่นะ มันโทรไปบ่ติดสองวันบ่ติดเลย ติดอยู่บ่ฮับนะ ได้เลยไปโทรมา
มาใหญ่เถอะน้ำอัน
เอาเขาทำลงแล้ว
นี่เราไล่โยกกันนะคน
คอนโค้งคอนไม้นะพ่อโตมาแก้ไปฮะ จักว่า
ไปหลังไพ่
แม่เหล่ มาหาว่าเผยแพร่ให้เป็นแนวบุญนะตูนนะ เป็นจักเฮือนเขาก็บ่มีผู้ออกไป เออเองสิบอกดอก ให้ลูกให้หลาน
บ้านนี้เขาก็บ่มาผักเอา
มันก็
คุณนี่
เออ
ผักเอา
ไปนะไปคนไป
ฝากเอาไปได้มาก
เออว่านะบอกให้ยอกมาแล้วเป็นเห็นโทรมาเพราะว่าเป็นฟังอีกที
เนี่ยเราไล่โยกกันนะ
แม่ไปดินเบื่อลูกล่ะ
บ้า
เป็นยังล่ะ
บ่อยู่ก็นั่งอยู่ซื่อๆใส่เดียวตก
ตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
ตัวอะไรเนี่ย
เออไปเบิ่งดินะไปเบิ่งดูลำดับนะไป
เบิ่งลูกอ่ะ มันยัง ไปเบิ่งลูก
เปิดเบิ่งดูน้ำขู่อ่ะมียังไงยายขังยังไว้
ไปสอดอันนั้นไปมุดพักสอด ขวดคู่ฮะ เย็บยี่เตะลูก
ได้ซื้อหยังซื้อข้าวไปซื้อแต่สีเสียดกับผู้ก็ออกมา ตลาดก็สิไหว้เลยค่ะสิมาตลาดแรงเลย
เออ
มันช่วยเลย
คำแล้ว แต่นาวนุ่งเสื้อก่อนหน่อยกี่แก้แล้ว จำเสื้อมันนุ่งกันไปซื้อยากันแล้วแก้วแก้วมือแล้ว ยากินก้อนเลย ยกหัวแทะ นักหัวนักกระโต ไปทั้งหันเขากิน ส่งแล้วก็
ตัวอะไรเนี่ย
บ่ฮอดซ้ำติ
สิ้น
ตัวอะไรเนี่ย
สิ้นปากเจ้าวาดน้องเขาไอ้สั่งมาก็
ตัวอะไรเนี่ย
เรียนเลย
บ่ฮอด
แล้วลูกกับไปแม่
บ่ฮอดซ้ำว่าสิไปซื้อยา
ไปลูกหมูฮอด
ไหนพรสิไปเรียนเลย หาแล้วเอิ้นแม่นะ
บอก ได้ สีแบบนั้น
จักกำลัง
ส่วนใดตัวใช้เบิ่งหาเสืองามได้
หนาวอะ
เบิ่งหา หนุ่มเนาะโอ้บางเลยว่าคนสีหนุ่มเลย
บาง
เออ
เสือซันตาคลอส
กีฬาเลย
บ่เสือปีใหม่ของ
เออ
เสือซิงเกิลเบลอีหยังนี่แหละ
เอา
แม่ไอพรไอพร
ไอไปลูกมันนี่มานุ่งส่งกระโปรงใส่กระโปรงนะนุ่งนะ เออไปพักกันไปลูก
เสือมันนุ่งบ่เสือขาว
บ่นุ่งเสือขาวตอนมันยังทุนพางนะเบิ่ง อ๋อไปชนยังนี่ ไป ไปกันไป ไปจังหน่อยจะขึ้นมาได้ลูกเด้อ
แล้วเมื่อกี้
ไปยังไงพากันขึ้นมา
เราไปชนจังเราไปชนอยู่ ไอพรไปแล้วค่ะ
เออพากันไป
นะพ่อ ไปชนหนังมันคือ
ชนต่อไม้
ชนต่อไม้
ไอ้บอเราไปเรียนนะคะ
มันต่อไม้
ตัวไม่มัน
อีนี่กับกลางเรือน
มีให้หลายมา
บ่
มากินข้าวมันเลย
ตัวอะไรแม่
อย่าลุกไปที่เด้อเหยียบหัวกันเด้อ
ตัวอะไรเนี่ย
จักไปเบิ่งไปเปิดมึงวะไอพรไปแต่ไป
ตัวนี้
มันมีหยังนำคู่ไปเบิ่งไป
เบิ่งดูมีหยังพวกอะ
ยายขังยังไว้ วานนี้บ่ได้เข้ามาวานนี้บ่ได้ ผมซื้อตลาดแรงก็ได้อยู่เพิ่นหักบ่อยากเข้ามานี่ก็ยังยั่วเข้ามายายนี่คือมักผักแท้แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ <laughs> เดี๋ยวว่าเอาผู้ไปหายาก่อนยาผักสิผู้ แต่ละมื้อแต่วันนี่คือมักผักแท้ๆคำเขาฝากเครื่องพาแวะไปซื้อนี่เว้าได้
นะ โอ้ยมึงเลยกว่าบายดีกว่า
<laughs> บ่อยากมาได้มื้อใดบ่อยากมานะ เว้า
ได้ถุงงามแท้นี่ ถุงคักแท้นี่ ถุงไปป้อนนกนั่นว่านกกระจอกว่าถุงมันนั่น ว่า
เฮ้ย
นกกระจอกได้น่ะ
เสียงยัง
อีกหน่อยมันมีไหมฮะ มีในกระติ้ว
บ่ ป้าอยู่หน้าเลยติ
ตัดมัน
ได้หลายแล้วบ่
บ่พนาได้มือสองศอกมันแข็ง หัวนี้น้อย
มันบ่งาม
เก่าเลยนะมันเป็นดินเก่าก็มันแจกนะคนลีลามันแจกมันบ่เตะ มันเหงากับบ่มี
เออ
กายนี่มันหัวใหญ่เลยใหญ่กุด
หากระปุกปีแรกวะ
เขาปลูกแต่บิดมันงามเนาะมันเป็นดินเก่า2
เออ
ปีแล้ว เป็นดินเก่าดูอย่างงาม
ได้บ่ทุน ได้ทุนค่าลงไปอยู่บ่
ขึ้นก็ได้แล้ว
ปีกายนี่ได้เท่าไหร่
กายนี่ก็ได้ล้านปลายนึงพุ่น
บ่แม่นบ่เกิด
ดีไปให้อัน กายไปเก็บทาง
เออปีนี้เพิ่นก็เก็บแล้วบ่
เก็บเดี๋ยวเดือนละล้านถึงบาท
บ้านเฮาก็คือกัน อย่าดึงลงมันสิขาด เออไปเดินไปเปิดเบิ่งไป
มีหยังคู่เป้าแม่ขวบไว้คือ
มีหยังเลย
คู่เป้า
ไปเปิดเบิ่งรถไปน่ะย่างก็ไปแล้วไปย่างแก้วก็ไปแล้วไป มีแต่เจ้าเดี๋ยวไปเปิดเบิ่งรถไป
เสื้อให้เกาะนั่นหั่น เอาห่มเหี่ยวคืนอยู่
ใส่แม่สิพาเปิดเบิ่งไปไปไปเอาไว้เกิบเอาไว้เกิบแม่น่ะอย่าเห็นมันมิน ใส่มันมีหยังขู่ดิ ใช่ฮะ อันสิมีช้างเลยมีแต่ขี้เหงื่อซื่อ มีแต่เห็บให้ให้แหละ
ดีนะ ดีว่า ว่าจันถือเลขมันน่ะเนาะสว่า
บ่
ได้ 40 ล้านบอกคือไป 8 ล้าน
จักเด้
น้ำร้อนมันขิดเด้
บ่ได้เบิ่ง
เด็กมาก โอ้มาบอก
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
ซื้อดีเลยได้ซื้อผักเลยอยู่ ถือคักถือแน่แท้
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น มันเปื้อนนะ
ทูนี่มัด 10,000
แม่น
จำกันไม่ให้ทุนเนี่ยเดี๋ยวทุนบอก แล้วจะเป็นหยังอย่างว่าบ่มาว่านี่นะ อันนี้เราเห็นมัด 10,000 จ้ะ ตัวซื้อเหล้าจ้ะ
บ่อยู่ตลาดใน
เออตลาดใหญ่พุ่น
อือ ตลาดแรงเฮาบ่ได้แวะเฮามานะ
แกงตัวไม่แก้วไม่แก้วกับมาแก้วนี่นะ
<laughs> เฮาบ่ได้ไปหน้ามันติ
ไม่ไป คุดกระปูว่ามัดขังไว้กระตายเบิดไม่ได้ขายที่ติ
เราบ่ได้ลงขายตลาดบ่
เอามันขุดแต่ปลาไว้หน้าได้ลืมมาได้ แต่หลานมาให้ว่าในตายจนเบิดเพิ่นขังไว้กระถังโอ้ไปใส่กระถังใส่กระเป๋าไว้กว่าว่ะ เนี่ยมันจะตาย ใส่กระเป๋ามันก็อยู่
หนาวเด้
หนาวเย็น
อืม
มะนาว
เอาไปเอาเลือกเอาที่เสียนเขาไปให้ยายก่อน เปลือกเมือกอันนี้อยู่เฮากันว่าเจ้าบ่ได้เคียบ
เปลือกเมือกยังมัดยังมันติด ยังสามมัน
ไข้แล้วบ่แข้งมัน ยังคือเก่า
ไข้แล้วจังได๋ ลำคืออยู่นี่ดอก ฮ้อนอยู่ที่
คือบ่ไปตรวจ ไปกวด
โอ้ ยาม
มันสิขึ้นอีกแล้ว มันแดงๆ อยู่
แดง แซ่น่ะ แซ่หญ้าคัดหญ้า แซ่หญ้างูเลีย แซ่หญ้างูเลียมาทา ก็คือเอาอยู่ ว่าเอาหญ้างูเลียยังให้ลงดิ้นหมดล้านก็ยังมาทาพุ่น มันแซ่ทาก็ยังฮ้อนอยู่ มันมื้ออันฮุกวานนี่ โอ้ คนฮุกวาน
พอมันแดงๆ นะจ๊ะ
ตะกี้นั่นแดงทอง นี่มันแดงขึ้นมานี่
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เสือไอ้ฟอนตกละ ไปสปะลุง ไอ้คลิปนี้ก็สิบ่มีหยัง ก็เลยขอจบคลิปก่อน เออ ละหาก็ไปกินนี่ เอาของฝากมาให้ยาย เอาแนวมักมาให้เพิ่น ปาดีหนึ่งเอ้ย หลานชื่อหยัง ไป สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิป ปิดคลิปกันเด้อ ปะลุงเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ไปแล้ว ดีหนึ่งเอ้ย สบายดีได้ไหม สบายดีปะลุงไหม เอ้ย น่ะ ยายเฮ็ดน่ะ ยายมาแล้วน่ะ เฮ็ดได้ไหมจ๊ะ เอาไว้
เป็นหยังเนาะ
จักอยากได้หยัง
ได้หยังลูก เอาหยังไปหาเอาลูก
ไป ไป สบายแล้วยายเอ้ย สบายดีเด้อ ทางมาเทื่อใดก็บ่จักเซาเข้าแล้วนี่
บ่จักเซาเลย เอ้ย จักเซาอยู่มันบ่เซา